ปลูกต้นรักกันมา เก้า ปีแล้วครับสำหรับคู่รักนักแสดงมากฝีมือคุณเจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่ พงศ์สิรีนะฮะซึ่งแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความหวานที่มีให้กันของทั้งคู่ก็ไม่ลดลงเลยครับ กลับยิ่งมากและก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า นะฮะที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของคุณปูไข่นะครับทางด้านหวานใจอย่างเจี๊ยบ ก็ไม่พลาดที่จะโพสต์อวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นที่ทำเอามดไต่เลยว่า เก้า พฤศจิกายน หกห้า วันนี้วันเกิดคนดี มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกหนึ่งปี เจี๊ยบอยู่ข้างๆ และพร้อมจะ support ส่งเสียงเชียร์คนดีอย่างเต็มที่ จะอยู่เป็นกำลังใจให้แบบนี้แหละ ที่สำคัญขอให้คนดีรักเจี๊ยบมากๆขึ้นทุกวัน เท่านั้นไม่พอนะครับ เจ้าตัวก็ยังโพสต์คลิปนะนั่งเป่าเค้กที่คนโสดเห็นก็ต้องอิจฉาความรักของทั้งคู่กันทั่วหน้าครับ โดยมีแคปชั่นอีกว่ามาเป่าเค้กกัน เค้กของเหลือที่มีอยู่ในตู้เย็น รับรองไม่โดนบ่นแน่นอน ซึ่งก็มีเหล่าเพื่อนๆในวงการเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มปูไข่อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวแพนเค้กเขมนิจครับ นุ่นวรนุช คุณเอมี่กลิ่นประทุม ก็ถือว่าเป็นการอวยพรวันเกิดที่อบอุ่นมากๆเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ